ตอนนี้ถือว่าทุกร้านเลยนะคะ ก็ต้องมาถามหา PUQPress กัน เพราะว่าอยากได้ความเป๊ะปัง และก็แม่นยำในทุกช็อตของแก้วกาแฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า PUQPRESS ทั้งหมดที่อโรมาของเรานำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็น PUQPRESS Mini PUQPRESS คิว ทู PUQPRESS เอ็ม ทู หรือว่าจะเป็น PUQPRESS เอ็ม ที แล้วก็ เอ็ม ไฟว์ ในทั้งหมด ห้า รุ่นนี้ รุ่นไหนที่เหมาะกับเราบ้าง มาชมกันค่ะ เริ่มต้นจาก PUQPress Mini นะคะ ตัวนี้ค่ะ สาม โปรแกรมการ tamp ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น เปิดร้านกาแฟหรืออาจจะใช้ที่บ้านก็ได้นะคะ วันหนึ่งใช้กาแฟไม่เกิน สอง กิโลกรัม รุ่นนี้เอาอยู่ค่ะ มินิสมชื่อ แต่ว่าคุณภาพในการ tamp ของเขาก็เที่ยงตรงแม่นยำตามมาตรฐานของ PUQPress ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สองหมื่นห้าพัน กับอีก เก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้าถัดมาสำหรับใครที่เป็นร้านกาแฟ ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องบดรุ่นไหนก็ตามแต่นะคะ ตอบโจทย์ที่สุดขายดีที่สุดยอดขายเยอะที่สุดเลย นั่นก็คือ PUQPress คิว ทู Premium สีนี้เป็นสีขาวนะคะ ขาวของเขาเนี่ยจะเป็นขาวแบบด้านๆ สำหรับตัวนี้ก็เป็นทั้งหมด ห้า โปรแกรมในการ tamp นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ในร้านกาแฟที่เป็นร้านขนาดใหญ่ที่มียอดใช้เมล็ดกาแฟวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า สิบ กิโลเป็นต้นไป PUQPress คิว ทู Premium เอาอยู่ ราคาโปรโมชั่นนะคะ สามหมื่นเก้าพัน กับอีก เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะที่ PUQPress เอ็ม ทู นะคะ ตัวนี้ค่ะออกแบบมาสำหรับวางเครื่องบด Victoria Mythos วัน Mythos ทู หรือว่า Mythos ทู Gravitec นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะออกกรอบออกแบบร่องนะคะ ในการวางขาของเครื่องบด ตัวนี้เราสามารถวางเครื่องบด turn ขึ้นไปได้เลย เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่นะคะ พอเราวางเครื่องบดไปด้านบนปุ๊บ เสร็จระบดมาปั๊บ เราก็สามารถที่จะมา tamp ได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Heavy ห้า โปรแกรมเหมือนกันนะ ถัดมาสำหรับ PUQPress เอ็ม ที ตัวนี้เนี่ยนะคะ ออกแบบมาสำหรับ เครื่องบด Mahlkonig รุ่นไหนบ้างนะคะ ก็ดูตาม list นี้ได้เลย และก็เครื่องบด Mazzer นั่นก็คือ Mazzer Super Jolly Electronic Major V แล้วก็ Kony นะคะ สามารถที่จะวาง turn ด้านบนนี้ได้ และถัดมาที่ PUQPress เอ็ม ไฟว์ นะคะ ตัว เอ็ม ไฟว์ ตัวนี้ค่ะ ออกแบบมาสำหรับเครื่องบด Mahlkonig รุ่นดังนี้ แล้วก็เครื่องบดของ Mazzer นั่นก็คือรุ่น Kold นะคะ แล้วก็รุ่น Robur S ค่ะ สามารถที่จะวางขึ้นไปได้พอดี เพราะว่าข้างบนนี้ของเขาฐานเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง แต่ว่าโปรแกรมในการใช้งานนะของตัว PUQPress เอ็ม ที ของเราก็สามารถที่จะตั้งโปรแกรมการ tamp ได้ทั้งหมด ห้า โปรแกรมด้วยเช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ในแต่ละรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Mini คิว ทู หรือว่า เอ็ม ทู เอ็ม ที เอ็ม ไฟว์ ในตระกูล M เนี่ยนะคะก็คือต้องง้อเครื่องบดเพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อเขาเพื่อที่จะไปวางเครื่องบดในรุ่นที่ตรงกับรุ่นของเราเพราะว่าล็อกของเขาก็จะออกแบบมาให้พอดีกับเครื่องบดเพื่อเราสามารถที่จะวางเทิร์นขึ้นไปได้เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่แต่ถ้าใครไม่อยากจะง้อเครื่องบดเลยนะคะก็แนะนำเลยตัวมินิหรือว่าตัว คิว ทู ก็ได้นะคะพื้นที่กระทัดรัดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าน้องเขาก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดเนาะเวลาเอาไปวางก็ไม่ได้กินเนื้อที่อะไรเยอะนะคะและสำหรับทุกรุ่นเลยก็มีให้เลือกสองสีเหมือนกันนั่นก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะคะเนี่ยดูได้เลยว่าชอบสีไหนนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อ contact ของเราได้เลยนะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะติดต่อ contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ